ดารินทำอะไรอะลูก <laughs> ทำอะไรลูก ทำอะไรหนูทำอะไร ทำอะไรคะ ฮะ หนูทำยายอยู่ ไม่มีใครเล่นกันดูหนูกับปูเด่นนะอุ้ย ป้าดูเร็ว ป้า ดูดูอุ้ย อุ้ย พูดก่อนพูดก่อนพูด อย่าแย่งโจจับแม่ อย่าแย่งโจจับแม่ อย่าแย่งโจจับแม่นะ ไม่มีใครแย่งกันหนูอ่ะ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย